เลยเหยียดเละเสียดอก เยอะมามาแม่โอตีนนะ
ดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
บ่แม่นหยังดอกเลี้ยงหัวหน้าหาลูกน้องบ่ได้กินน้ำ
ร้อยร้อยอย่าลืมเสือขึ้น
สบายดีสุขุสุคน สบายดียามเที่ยงพี่น้องตอนนี้กำลังเขากำลัง เขี่ยวเขากำลัง
สบายดีพี่น้อง
เขี่ยวให้มัดให้แล้วก็สิพากันขึ้น กินข้าวเที่ยง ซอยกันเตะปาดพี่น้องเอ้ยสะจอยนี่
มัดอย่างเดียวมัดอย่างเดียวบาดนี่นะ
มัดอย่างเดียวว่าซั่น
สวัสดีป่าลุง
บ่าวเม็ดกะมาแม่ต้ากะมาพี่น้องเอ้ยครบทีมมือนี่ เอาละบ้าวมาถือข้างหลังเขาเจ้าอีกเลย ถือเขาเจ้ายิง โอ้ ลุบลุบละบ้าววะ เฮากับเบาไข่เมื่อกี้ก็โดนยิงคือกัน
ลูกน้องเหรอ
นี่ครับเจ๊เจ๊
เออนั่นเสร็จ
เป็นซอยกันตีซอยกันมัด
แม่งแล้วตอนนี้หัวกำลัง
เร่งเร่งเร่งเนาะตอนนี้เที่ยงพอดีเลยเด้นี่
เออ
แล้วละเบ้า เอาคนมัดจะเผาเลิกเคยหลาวะ คนเตะเตะแล้วแล้วก็ไปว่าซั่น
ฝากช่องน้องมิตรเด้อป่าลุง
ฝากซองน้องมิตรนี่เด้อเพิ่นว่าพี่น้องอย่าลืมเข้าไปเบิ่งไปชม ไปกด ซับสไครบ์ เพิ่นแหน่พี่น้องซองน้องใหม่
ช่องเก่าก็อย่าลืมเด้อพี่น้องคุณน้อยบัดสิลืมไปกดติดตามช่องน้องใหม่เบิด
ช่องเก้าน้องยังอะนะ
ช่องเก่าก็น้องแคทคือเก่านี่แหละพี่น้อง
เออเนี่ยนั่นบ่
แม่
ส่องสดจอยคือเก่าพี่น้องสดจอยเพิ่นว่า อย่าลืมติดตามนั่นน้องแม่ต้าน้ำเด้อเพิ่นว่า
น้องเมตาเด้อพี่น้อง แม่น
เนาะซอยซอยดีเซียซอยดันซอยซอยเบิ่งคลิป ทีมงานจุมเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
อีก
นั่นโดยโดยโดยยังลูก
ต้มหลายๆนะพี่น้องเด้อ
ได้ยักตัวแล้วตั๊กแตนนะ
มันจะได้เยอะ
มาสบายดีปะลุงก่อนก็จะได้ตั๊กแตน สบายดีป้าลุง
สวัสดีวาลุง
น่ะลงมาย่างน้ำให้หยัง หืมคนดู
สวัสดีวาลุง
<laughs> คนดู ดูเถิดแค
พอละ
่ ใช่เลย
นี่วาลุงค่ะหาช่องนี่
แน่เก่งเก่งเก่งฝากช่องพ่อก็เป็น
ช่องมาที่
เดี๋ยวพอถ่ายคลิปก็ลูก
มาผักต้องเจ้า
เอาว้าวว้าวว้าว ฝากช่องพอดาน้ำเด้อ
เอาช่องเราไว้นี่ไงได้ว่าลุง
แน่ เก่ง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 ฝากช่องให้พ่อก็เป็นลูกสาวข่อยนี่ บรรยากาศก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย อึมครึม บรรยากาศดี
นี่เนาะ สวัสดีพี่น้องมันนั่งเบิด
สบายดีป่าลุงฝากติดตามส้มหนุ่มมวยเด้อเด้อเขาไปเบิ่งไปส้มเด้อเด้อ
หายใจอ้อมไปจากเงยเอาก้าก่อนนะ
อย่าลืมเขาเบิ่งเขาชมให้เพิ่นแน่พี่น้อง มีทุก
ป้าลุง
ช่องพี่น้องเอ้ย
ช่องน้องอ้ำหน่อยเด้อ
น้องอำพี่น้อง
อย่ามาถ่ายตั้งดาดนะ
อ้าวพีทอีกแล้วพี่น้อง <laughs> จักสิไปได้ทางไหนเนาะ
เมื่ออยากเข้า
พีทอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ป่าลุงฝากติดตามส่งน้องเดือนหน่อยเด้อ
ต้องน้องเดือนเด้อเพิ่นว่าป้าลุงเอ๋ย
ทุกๆช่องอันนี้นั่นแหละ
เนาะ ยูทูบเบอร์พี่น้องรวมโตกันอยู่นี่มี ช่องทุกคน
ใส่แล้วก็แหละ ถอนมือหนึ่งกับซับมือหนึ่งโลด เนี่ยใส่ไปจอ ขั้นถอนกับซับมือหนึ่ง
แล้วบ่ไปขึ้นพักกินข้าวซะก่อนจากสิลงมาตอนบ่ายพี่น้องจะเฮาจังสิถ่ายคลิปต่อ
ปุยนาเจ้าจะหิวไม่ให้
ไป
เอาเอามาใส่ซะหรอ
คอยเนี่ยปุยนา ไปไป
ไป
ไป ไปเอาขามาเลยแล้วนะ ขา
ขาตั้งกล้อง เกิดจะเยสนะ ตะเวนนี่พอดีเที่ยง ขึ้นไปกินข้าวเสียก่อน ตอนบ่ายก็จังลงมายาวต่อพี่น้องเอ้ยพักผ่อนประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง โอ้โธ่เปิดกระจ่องตึกโลด กิ้งขนาด
คุบให้ใส่ตัวนี้นะ
ตัดภาพมาอีกทีพี่น้องเอ้ยลงมารอบบ่ายแล้ว เนาะ ดีแท็ก
สวัสดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง ยังบ่ได้วิทย์กล้าพี่น้อง
ให้ก็ลงมาใหม่เนาะ ลงมาใหม่พี่น้องลงมาใหม่เมื่อกี้นี่คือลุกขึ้นพักกินข้าวเที่ยง
สวัสดีป่าลุง
ตามนั่น
ยังคือพากันกอดกันอยู่สองแม่ลูกคนนะ บ่ได้กล้าง่ายเด้อคือแนวนี้
จะไป จะไปดีมาลุง
จะไปดิปะลูก จอกให้
ยาวๆคือเก่า เอ้าน้องมอดโป๊กกล้อง
ยกจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ย
ฉันรอโอกาสนี้มาตั้งนานแล้วหมด
มอดว่าเออเอออยากนั่งตั้งไว้นะ ปาดพี่น้องเจ้เพิ่นมาแล้วพี่น้องรอบบ่ายมาคือเก่า พูด
สวัสดีเจ้าค่ะมัน
เต้สองตีน
มันเปียกมันจืนพี่น้องน้ำก็บ่มีพอดีขึ้นมาเบิดหัวพญานาค โอ้เจ้าแม่พระนีเจ้าค่ะขึ้นมาเบิดเลยเจ้าค่ะ
ขึ้นเมิดเลยเนาะ
ห่างกันมาหลอบปลายพี่น้องว่าสิมาแต่เช้าพุ่นละนู่นนี่นั่นล่ะก็เลยยากก็เลยบ่ได้มาเจ้าค่ะมานึกว่าสิได้ดำหน้าบัดนี้มาลงลกกาลกกาบ่ได้พี่น้อง มันหญ้าลกไว้บ่ได้หรือยังกระโปงกำลังดูดน้ำลงมาใส่เจ้าค่ะ
โดย
ตอนนี้ก็ขอนเครื่องใกล้สิแล้วแน่แหละ โอ้เว้าไปบรรยายไปเจ้าของเป็นเจ้าของหน้าปัจจุบันอีกแล้วจ้าเว้าก็อย่าเห็นน่ะ
อิ้ว
สบายดีป้าลุง
บ่าวมิตรพี่น้อง ฝากซ่องในเด้อพี่น้องมาด้วย
ขอนะ
ยังลูกยังยังเดี๋ยวพอพอถ่าย พอถ่ายคลิปปลาผมยาวกันนี่
สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาผมยาวแล้วลูกกล้าช่วย
ใหญ่แท้
ไงเลี้ยวนี่
ท้องจะไร โอ้
เพิ่นก็มาซอยสองมือติดต่อกันแล้วเพิ่นว่าสิมาดำคักๆมื้อนี้ว่าซั่น มาบ่ถึกลกกาหย่องๆแล้วว่าโอ้ยว่าซั่น
กาก็ยังน้อยยังยาวกับแต่ว่ามันแข็งพี่น้องแต่ว่ามันแข็งก็สิดำง่ายอยู่ดอกคนดำง่ายนะ
เอา ระวังในมาคอออกเจ้
กินกับปาก กันแดด ตอนนี้กันแดดอ่อนแน่นะพี่น้อง
เอาปลดเลยเด้อพี่น้องบัดนี้ อืม
Thank you so much
พูดทั้งกินทั้งอาบ
ห่วยกินเลือดอาบอะไรนะ
ทั้งกินทั้งอาบ โอ้ย บ่มีเตรียมเตรียมซิกเอาเจ้ แค่น้ำ
พริกบ่ได้เด้อคันบ่เป่า
เอาหมด
โอ้ย
เพราะ
โอเคนะมันจะเขาดูดปาก
นี่นั่นบ่เจ้
โอ้ไม่จิก
นั่ง
บ่ได้เนาะต้องผายปอดเนาะ
โอ้ยเอามาใหม่นะเช็ดไปติแค่น้ำเขาสิดูดออกหรือเขาสิเหยียบลง
คือบัวนั่งทำไมไทย
มามาเจ้าค่ะมาลกกาน้ำกันนะจ๊ะ
โอกาสไปนำโหลดคลิปไปพร้อมพี่น้องเอ้ย
แม่ไปแล้วกราบขังป่าผมยาวไปแล้ว
หญ้าก็สิหลายพี่น้องเป็นหญ้าหัวแดงนะ
โดยโอ้หยาลายเจ้
หญ้าหัวแดงจะบอกง่ายๆเป็นหญ้าพลังนะหัวแดง
หน้าเจ้บ่ได้มีหรอวะ
มันมีมีกันชุดหน่อยกายาวมันจึงเกิด
อ๋อ เดี๋ยวพอสั้นมันออกรถ
ใส่พุ่นมาจากนี่นะ
แม่นผูกควายใส่
โอ๊ยฉันพอแล้ว
คุย
ไปเคยซาเอาเข้าเอาขี้พุ่นใส่นามันเกิดหญ้า ใส่ขี้แกบหรือว่าขี้หมูนั่นสิบ่มีหญ้าเพราะว่าหมูมันได้กินหญ้าคืองัวคือควาย
จะไปเอามาแต่ใช้ขี้หมู
เออมันขี่ออกมันกินเมล็ดมันมันก็สิมีแต่หญ้า
แม่น
นี่เบิ่งอะโลดนี่นั่น
คุยจะว่ามันหลายนี่นะ
อืมมันมาน้ำขี้ควายแล้วเนาะ
แม่น มันขี่คนก็สิบ่มีหญ้าหรอกมั้ง
จะได้มาครอบ
กายแล้วมันในมาคอ
<laughs> ไม่ได้มาขอ มามีว่ะ
ตาโปดโปนเอาเสียเนาะ
อย่างอีก
เห็นเนาะ
ฉันก็ใส่มาเพื่อสะบานสะเมือง
อืมเจ๊เขาไปส้นแล้วบัดนี้ เบามีดเขาไปค้างนี่ก็ยังได้พี่น้องเลย
อย่าไปผู้ชายยังเพราะว่าได้
ห้ามเยอะเข้ามาห้าม
อ้าว
ภาพนะปุ๊กเยอะเข้ามาพี่ ปลดออก เอาภาพนะปุ๊กนะ
น้ำเองบริอาบไม่ดมมาหอมนะ สงวนลิขสิทธิ์อยู่
<laughs>
บ่ได้ดอกค่ะวันนี้พี่น้องเอาเบิ่งคักเลย
สิได้หัวแต่เจ๊เว้าเลยพี่น้อง <laughs> บ่ได้กล้าได้บุ้งดอก
เออ ที่มาผัวนางเอ้ยอยู่นี่แหละ
เอาเอา
เอาเอา
ผัวนางเอ้ย คิดใส่ใจต่อเตียงทางอายโดดบ่แล
พูดพูดมือมือพี่น้องมือ <laughs> สังเกตมือ
ศาสตร์นี่น้อความหักเธอ สั่งมาเปลี่ยนแปรไปโอ้กู เหตุที่นางผิดหวังอังมาโนโซกัน ยังอีก
<laughs> ว่าจากน้ำจีเด้อนี่ก็ได้ ลำโศกพี่น้องลำโศก มวนมวนจากเพิ่นเนาะ
โอ้ยนางอมรากากีเนาะสิว่า ลูกกาไม่เมื่อชิมาโศกมาเตยใช่ไหมคะ ไปเอาตู้มา
<laughs> เอาตู้เอาตู้แล้ววะ
สิมา สิมาเตยมาโศกบริกาแห่งลกบริกาอยู่นะ
อืม
เมื่อทำไมเมื่อไฟเมื่อมัน
<laughs> หมูมาซะบ่ หมูมากะยาติ เอาพอปากของคอพี่น้องขอบคุณหลายๆสุขุสุขคนที่ติดตามเจมลาเพื่อกับสิโลกกายาวๆต่อว่าซั่น
โดยเจ้าค่ะ
พอกันไม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
ตามฉันเจอแสดง
เมนเจ้าค่ะ
สำบายดี
กล้องมาหลายๆซ่องก็สิมาจอสิที่บริการเลยเจ้าค่ะอ้าวเอาไปจ้ะแม่
ไปแล้วพี่น้อง
อ้าว
โอ้ย